นั่น คุณกดครับคุณกดโอ้ตัว ปลายังโอ้ ปลายังวะขึ้นใหญ่เลยว่า จะเพี้ยนวะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบพ่อกับบ่าวต่ำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ มื้อนี้ได้พายเอาครับ เครื่องอันสายขาดพ่อแม่พี่น้องเลยสิได้ไปสอบใหม่สิเอาไปขึ้นไปสอบใหม่ครับมื้อนี้ เอ้า มื้อนี้ก็ไปลุ้นหม้อน้องกันคือเก่าครับแต่เอาหม้อซิปลงอีกอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนหนึ่งลงมาบ้านเป็น2กับตัวเก่าเนาะแล้วก็ หม้อ14ตอนหนึ่งก็สิเป็นอะไร ไปลุ้นน้องกันเบิ่งครับบรรยากาศเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสิมีปูมีปลาอยู่บ่แล้วใดก็ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคันมีก็ดี ไปลุ้นกับบ่าวตามครับ ไปครับ เดินทาง ด้วยการพายครับ มาเบิ่งด่างไม้ครับพ่อแม่พี่น้อง ลงเมื่อวานนี่ เป็นอะไรบุ หม้อจะขาดแน่เลยครับ ขออย่างเดียวขอแต่บ่มีเท่า มีปูมีปลาพอได้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่เนาะ เอ้าเห็นแล้วตัวหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง หั่น โอ้คือพันคักเหรอ โอ้ตัว เอา เอา โอ้ตัว ปลา ตะเพียนสดปลาปาก โอ้ยถือหมดเฉพาะมันอิ่วคักถือหมดขาด โอ้ตัว เดี๋ยวจะมาแก่ไหม หันไปหันมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตามลมมันครับ มีตัวเดียวหรือบ่ มองก็มองขาด โอ้ยตัวเดียวขอรอ โอ้ตัวเดียวขอรอ สุด ตัวเดียว มองก็มองขาดเหมือนกันนะ เอาตอนแรกผ่านไปครับเห็นแต้มหนึ่งก็ยังดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตอนประจำครับ ตอน ตอนนี้เคยได้เบิ่งตัวมื้อนี้สิมีอีกบ่ มีจัดเลยมื้อนี้ มีเด้อมื้อนี้ โอ้ยของอีก โอ้ อะไรเนาะปะ โอ้บ่เห็นปลาเลยเฮ้ยมัน อันนั้น คุณกดครับคุณกดโอ้โห ลมพัดลมพัดนะบ่ย่านดอกปลาเงียงถือกัน บ่แห้งไปใส่ดอกอู้ อับอุ้ยปลากดใส่สวยๆเลย โอ้ย ยังมานคือเก่าครับตอนนี้พ่อพี่น้อง กดเหลืองครับใส่สวยๆ อ่อนแอดอ่อนแอด อ่อนแอดนั่นนะ โอ้ยข้างยัง มันยังมันคือเก่าเรือเฮาเลย โอ้จักตาสองตาจักตาอยู่แล้วล่ะครับมองอู เดี๋ยวว่าปลดปลาบ่เป็นเด้อพ่อพี่น้อง มันสไตล์นี้อยู่แล้วครับมองอู คันได้เขาคักแล้วโอ้ย ข้างเงียงนี่นะ ใส่เงียงตาเดียวนะเฮ้ย ฮะ เอา อุ้ยใส่งามไปที่ห้องพี่น้องเลยปลากดครับกดเหลืองอุ้ย อ๋อมันแบบมัน มองอูมองซิบเห็นงานแล้วครับ เออสิสุดแล้ว สุดจุดปุด ตอนละตัวยังดีเลยเว้ย ได้การครับได้การโอ้เบิกตัวปลานิ่นก็ยังดีนะในนี่นะ พอได้เผา
โอ้ยเรากินเลยเนาะ14 50ตา7เมตร
พุ่นไล่เบิ่งแล้วประมาณพุ่นแหละ
เนาะ
7 เมตรกว่าพุ่นนะเขาว่า คันป้าเขานั่นคือสิพันเอาดีอยู่เขาว่า
โอ้ยบ่ได้เว้าเลยอะ
เพราะเราบ่ถือกนะ
โอ้เฮ็ดไปไรจะว่าสิคัก7เมตร
โอ้ มันสิบอน ของบ่ตาดุนบ่น่ะแพะ
บ่เว้าเลยอะ เราก็บ่ยอมเลิกแล้วเว้ย
เฮาบ่ยอมเลิกเด้อเอากวาดไปได้เทิงอยู่ว่าน่ะ
เออกวาดไปเทิงไปเลย
คันแม่นมองกันนั้นยามยากแล้วมองกัน มองลูกนะ
บ่เว้าแล้วมองลูก
อันนี้มันยังว่าทบเครื่องขึ้นมาเด้
นอนอยู่ที่ลุ่มดินอยู่มันไหน ยังทานก็บ่ได้แล้วปานนี้นะ
สิได้ย้ายออกหมองน้ำเลิกแหละ มันบ่คือแหละ
นำเลิกไก่เข้าออกจะน้อยก่อนเสียดายมอง
โอ้คันแม่นมันถือมันดึงแล้วป่านนี้ ตื่นนั้นหางเครื่องจ้ะบ่ เลยนอนซื่อๆ ใส่ดักประกำนะเพื่อเขามารอหิน โอ้ย บ่เห็นแล้ว14ใหญ่โพด ถือหมองปลาฟ้ามันถือนี่บ่ เฮ้ยแม่นอีน่ะแปะ หยุดเลยได เฮ้ย ปลายังเลย ปลายังโอ้ ปลายังวะขึ้นใหญ่เลยปลาตะเพียนวะ ปลาปาก ปลาปาก โอ้ ถือหมกปลาฟ้าอีกนิด <laughs> เออ อ้าวมันเด้อ เออเจอ ว่ายถือหมก14เนาะ <laughs>
ยังผ่านบ่ได้แล้วมองที่ตัวนี้
ขนาดทางเรือยังติดเลย <laughs> ว่ายมันจิง่ายอยู่บ่ โอ้ตัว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  ใจเย็นโอ้ตัวตัวตัวห้อยเกือบหัวหน้าเพิ่น เอาแห้งดีเหรอ อ๋อมันหมาน สุดหรือบ่ สุดพอดี สุดพอพี่น้อง มันนะครับ
ตั้งกับตะกร้าเลยบ่ตั้งหาเอาเนาะ
อันนี้มีทีมบ่ว่าเอาออกแทงแยกมันคนละราคา เออปรากฏนะสร้างก่อนเพราะว่า
เอาปรากฏบ่
เออ
โหลดกระดองกระแดง
ปรากฏ เท่าไหร่8 ขีดครับ
8 ขีดวะ
8 ขีด
โล
เอาใส่ถุงเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็
การ
โล8
โลโล
ขีด
8
เออ
จะถุงแล้วบ่
ใส่ถุงเลย ว่าใส่น้ำกันมันปลาเดียวกันคือกระยาบอกที่ไรอันนั้นจะขีดนะ ปลาปากนะ5 ขีด
โอ้ตัวมันไข่มีไข่เนาะ <laughs> มันตัวน้อยๆอ่ะ
มันเป็นส้มกันอยู่นะครับปลาเนี่ย
บ่
เป็นเท่าไหร่เลย
8ตัวนี้
อันหนึ่งโล8กับ5
ครับ
เอา8กับ
เป็น2 โล 3
ครับ
2 โล 3มันนั่น8 ขีด
ครับ
อ่าฮะ
2 โล 3
จ้า 23
ตัวนี้ 5 ขีด
230โลละ100เด้
จ้า
กะไอ้8 ขีดนั่นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไฮโลเท่าไหร่
เพราะ
ปลากดอ่ะ
เพราะเอาน้ำโลละ200ก็ได้เออเคยซื้อมากัน
200
แต่ว่ามันก็ราคาประครึ่งนะครับแต่คันไปขายอันนั้นก็เอา
จ้า 160
160ครับ
160กับอันนั้นเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี่
230
230กับ160
สี่ เท่าไหร่ครับ
39
390ครับครับผม
ไป400
มีตังค์อยู่เนาะ
นะครับขอบคุณหลายๆครับ
โอเคค่ะ
วันนี้ก็ มีทีมงานคุณหมอคนมาซื้อน้ำเนาะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็คือเก่าเพิ่นเคยมาเอาปลาเครื่องน้ำแต่ก่อน
มันๆเด้อ
ครับผม
เริ่มมาแล้วแหละคุณบอย มาฤดูมันเลย
เอาโอเคครับวันนี้ก็เห็น ปลาปากปลากด เนาะ พอได้แก่ครับถือว่าเริ่มมาแล้วเนาะ